กลับเข้าสู่รายการคนล้านวิวในช่วงที่สองนะครับรายการแห่งแนวคิดเกาะติดเทรนด์ที่จะนำเสนอเรื่องราวและวิธีคิดของเหล่าคนดังที่ประสบความสำเร็จระดับล้านวิวและนี่คือรายการคนล้านวิวตอนนี้นะครับเราพูดคุยอยู่กับคุณครูพี่พรเจ้าของแบรนด์นพเก้าไทยแลนด์นะครับคุณครูพี่พรครับเห็นบอกว่าจากทำธุรกิจมีพนักงานเป็นร้อยคนเลย กลายมาเป็นติดลบสามสิบล้าน เข้าสู่โลกออนไลน์ ถูกไหมครับอันนี้อันนี้คือคือจุดเปลี่ยน
ค่ะ
เริ่มต้นยังไงฮะ โลกออนไลน์เริ่มทำอะไรก่อน
ค่ะ ก็เริ่มต้นจากการเล่นมือถือ
เล่นมือถืออ่า
ค่ะ ก็คือไม่ได้รู้จักโลกโซเชียล ไม่รู้จัก เฟซบุ๊ก ไม่รู้จักโลกที่เขากำลังเล่นกันอยู่ตอนนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ก็ เริ่มจากการเปิด เฟซบุ๊ก เล่น เฟซบุ๊ก ไถ เฟซบุ๊ก เหมือนคนทั่วๆไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปเห็น เฮ้ย ทำไมเขาถึงมาทำการค้าขายกันใน เฟซบุ๊ก ทำไมเขาถึงทำอันนู้นทำอันนี้ก็เหมือนสนใจอะค่ะ
อ่า
เริ่มจากการสนใจ เริ่มจากการเลื่อนฟีดดู มีการขายสินค้า มีการมาพูดอะไรกันก็ไม่รู้
อ่า
แนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สนใจแล้วก็เข้าไปศึกษาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ กลายมาตั้งแฟนเพจของตัวเอง
ค่ะ เริ่ม เริ่มจากการตั้ง เฟซบุ๊ก ของตัวเองก่อน
อ่า เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กคนตาม
ใช่ใช่ค่ะ สิบ หลักสิบคนค่ะ
สิบล้านคน
สิบ คนค่ะ <laughs> ค่ะ
สิบคน อันนั้นคือเริ่มต้น
เริ่มต้นค่ะ
อ่า และหลังจากนั้นก็พัฒนามาเป็นแฟนเพจถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แฟนเพจชื่อ
เพจเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้านค่ะ
อ่าตามเพจเลยไหมตามปกไหม
ตามเพจเลยค่ะตรงปกเลย
ตามปกเลย ตอนนั้นมีแบรนด์ยัง
อ่า มีแบรนด์แล้วค่ะ
อ่ามีแบรนด์
มีแบรนด์แล้วค่ะ
ก็คือเล่าผ่านแบรนด์นพเก้าไทยแลนด์เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
อ่า โอเคแล้วมันมันเป็นยังไงอ่ะคนถึงติดตามเอ่อในคลิปเนี่ยไปดูตั้งหกสิบเจ็ดล้าน
ค่ะ
เออมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
เริ่มจากจริงๆแล้วเรา เราก็มองโลกปัจจุบันนะคะ
ครับ
คนเราก็มีบอกว่าไม่เก่ง ทำไม่เป็น ทำไม่ได้ ไม่รู้ เราเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะมาถ่ายทอด เพราะเราก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยรู้ ไม่เคยเก่ง ไม่เคยทำได้ในโลกโซเชียล พอเราจับประเด็นตรงนี้ได้อะค่ะ เราก็ออกมาแบ่งปัน
ทุกคนจริงๆแล้วอ่ะเรื่องจักระ ฟังแล้วเหมือนเรื่องใหม่สวัสดีจ้ะพี่น้อมฟังแล้วเหมือนเรื่องใหม่นะแต่จริงๆแล้วมันคือการทำลมปราณซึ่งครูเรียนมาแล้วตั้งแต่ครูไปเรียน เอ็น แอล พี ครูไปเจอกับอาจารย์ท่านหนึ่งท่านสอนเรื่องจิตวิทยา โดยผ่านลมปราณ แล้วครูก็ได้ยินจากครูคนนี้แหละเรื่องของจักระตอนแรกแต่ครูไม่คุ้นชินครูคุ้นชินแต่คำว่าลมปราณ จักระก็คือแล้วเราเรียนคือตอนนั้นน่ะเรียนเรียนเพื่ออะไรอย่างที่ครูเคยเล่าให้ฟังว่าครูเคยเป็นเหมือนโรคซึมเศร้า มันเหมือนติดเราอะทุกคนโรคซึมเศร้าอะมันเป็นในช่วงของตอนที่ครูเป็นหนี้แล้วหาทางออกไม่ได้เลยไม่รู้เลยว่าจะหาเงินสามสิบล้านมาใช้หนี้ได้ยังไงไม่รู้เลยต้องมีวิธีไหนต้องทำยังไงต้องไปยังไงต่อชีวิตกูต้อง แล้วแล้วมันไม่อยากอยู่ เพราะมันไม่ได้ถูกฝึกอะค่ะให้มาต่อสู้กับสิ่งนี้
อ่ะฮะแล้วมาต่อยอด
ค่ะ
TikTok ได้ยังไง
ค่ะ TikTok เกิดจากการที่เราไลฟ์แบ่งปันเนี่ยแหละค่ะในเพจแล้วเรามีทีมงานค่ะเป็นทีมตัดต่อเป็นทีมทำภาพเป็นทีมในในบริษัทนะคะแล้วก็ทำภาพ
อือฮึ อือฮึ ครับ
การตัดต่อนี้แหละค่ะส่งให้ทีมเราที่ ประมาณเป็นหลักหมื่นคนนะคะ
โอ้โห
แล้วทุกคนก็นำไปลงใน TikTok
อ่า
ค่ะพร้อมๆกันหนึ่งคลิป ถูกทุกช่องเอาไปลงเป็นพันเป็นหมื่นอย่างเงี้ยค่ะ
ปัจจุบันนี่คนเข้าไปดู
หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดล้านวิว
หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดล้านวิว
ค่ะ
คลิปไหนที่มันพีคแล้วมีคนดูเป็นล้านมา
โอ้เอาเด่นๆเลยก็
ครับ
คลิปกราบผัว คลิปมู
เดี๋ยวนะ
<laughs> ค่ะ
ผมไม่ได้ฟังผิดนะ
ค่ะ
คลิปกราบ
ผัวค่ะ
สามีเนี่ยนะผัวเนี่ยนะอ่ะโอเคอ่ะ
กราบสามีนี่แหละค่ะใช่แต่ก็
มันเป็นยังไงครับเป็นยังไงคลิปนั้น
คือจริงๆมันเกิดจากการที่เราไลฟ์อะค่ะ
ร้อยวันพันปีเกิดมาไม่เคยรู้เรื่องการกราบสามีพอไปเรียนเขาบอกว่าการกราบสามีจะทำให้ชีวิตดีขึ้นใช่เหรอวะ คำถามเยอะมากค่ะหนึ่งปีเต็มๆที่ไปเรียนนะคะในปีแรกเนาะ เรียนหมดไปครึ่งล้านในปีแรกที่ไปเรียนนะคะคุณตอนที่เขาให้กราบสามีสามีดีไหมดีมากแต่กราบไม่ได้ทำไมฉันต้องกราบเขาว่าฉันหาเงินได้มากกว่าเขาอีกฉันเก่งกว่าเขาอีกฉันอันนู้นฉันอันนี้ฉันอันนั้นเยอะมากค่ะเพราะไม่ได้มองสิ่งที่เขาดีแต่มองสิ่งที่เราเด่นเข้าใจเนาะ เรากราบในสิ่งที่ดีของเขาอะค่ะเขามีอะไรดีให้กราบกราบขอบคุณกราบขอโทษกราบขอขมากราบอโหสิกรรมแบบนี้ค่ะกราบไปกราบมาเงินเข้ากระเป๋ากราบไปกราบมานี่แววว่าจะซื้อแหวนเพชรให้วงละสองสามแสน กราบไปเถอะคุณกราบไปเถอะวันใดวันหนึ่งแหละคุณเชื่อครูเหอะกราบไปนะคะ